ก่อนอื่นใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ให้นี้ด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆลุยสาน Channel ครับมื้อนี้พ้อกันแล้วกับครูกอบครับในช่องลุยสาน Channel นะครับเนาะ มื้อนี้นะครับ เดี๋ยวสิพาหาอยู่หากินนะครับสำหรับมื้อนี้เมนูนะครับ ลาบไข่มดแดงครับ อ่าลาบไข่มดแดง ซึ่งลาบไข่มดแดงนะครับก็สิมีวัตถุดิบนะครับก็สิเป็น ไข่มดแดงนะครับอ่า ไข่มดแดง นะครับ อ่าถ้าซื้อตามท้องตลาดก็สิประมาณ สามกล่องห้าสิบบาทนะครับอ่า นะครับอันนี้เราก็ไปแง้วเอง นะครับ อ่า แล้วก็มีเครื่องนะครับ ก็สิมีพริกซอย นะครับอ่า พริกซอยนะครับเราก็จะเป็นหอมซอย ครับแล้วก็จะเป็นหอมใบนะครับหอมใบซอยตั้งโอซอย นะครับมะนาว นะครับอ่ามะนาวแล้วก็จะเป็นข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่ว ผงนัว นะครับแล้วก็ น้ำปลานะครับ อ่า เมื่อเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ อ่าที่ขาดไม่ได้นะครับเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ของเรานั่นเองนะครับก็คือพริกป่น นะครับ อ่า เมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็เตรียม หม้อนะครับอ่า นะครับใส่วัตถุดิบลงไปเลยนั่นก็คือ ไข่มดแดงนะครับ เมื่อใส่ไข่มดแดงลงไปแล้วนะครับ นี่ก็ตามด้วยนะครับ อ่าครับ เริ่มแรกนะครับเฮาก็ใส่ น้ำปลานะครับ เนื่องจากไข่มดแดงนะครับอ่าเป็นตัวที่ ซึมซับรสชาติได้เร็วนะครับงั้น ใส่แค่ ช้อนชา นะครับ อ่า มัน ช้อนชานิดๆนะครับ อ่า แล้วก็ใส่ผงนัว นะครับ ครึ่งช้อนชานะครับโรย นะครับ อ่าแล้วก็ ใส่นี่เลย นะครับข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วก็หนึ่งช้อนชา นะครับ ตามด้วยพริกครับ พริกป่นนะครับ หนึ่งช้อนชานะครับคันผู้ใดบ่มักเผ็ดก็อย่าใส่หลายแล้วกัน นะครับพี่น้องเนาะ อ่าหลังจากนั้นก็ มะนาวนะครับ อ่าสองซีกนะครับ ลงไปเลย สองซีกนะครับ อืมเห็นแล้วน้ำลายไหลพี่น้อง อ่า หลังจากนั้นก็ตามด้วยเครื่องนะครับ ก็เทลงไปเลย ฮะ ก็คนได้เลยครับ คนให้เข้ากัน ลาบไข่มดแดง อ่านี่เป็นอันเสร็จนะครับ อ่าคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะครับ แล้วก็ชิมดูก่อนนะครับ อืม รสชาติอร่อยเลย ครับพี่น้องครับ พอของขอเติมน้ำปลาหน่อยนึงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็นำใส่จานเลยครับพี่น้องครับ ครับเสร็จแล้วนี่แหละครับเป็นหน้าตาของ ลาบนะครับไข่มดแดงนะครับ ลาบไข่มดแดงนะครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ อ่า นะครับ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งครับพี่น้องครับนี่แหละครับคือลาบไข่มดแดง นะครับอาหารอีสานของโปรดนะครับของคนอีสานบ้านเฮา นะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับครูกอบในช่องอีสาน Channel ครับ สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ